สวัสดีครับสวัสดีครับปู่เจอกันอีกแล้วครับเจอกันอีกแล้วนะครับผมเนาะวันนี้มินก็เดินทางมาที่บ้านปู่ฤาษีเดือนดงนะครับผมจะมาสอบถามแนวทางของปู่ครับวันนี้ก็ขอโทษขออภัยที่ทำให้ท่านผู้ชมผิดหวังนะปู่เนาะแต่วันนี้ก็มาว่ากันใหม่นะท่านผู้ชมปู่ฝันดีแล้วใช่ไหมครับปู่ฝันดีฝันดีแล้วนะครับทีนี้เห็นปู่ว่ามีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีทางช่องโทรมาบอกว่าให้ปู่ดูดวงให้แล้วทีนี้ปู่ดูดวงว่าจะมีโชค เขาไปถูกลังมันเลขท้ายใช่ไหมครับ <Okay. S 1> ปู่ลังวันเล็กเล็กท้ายสามตัวห้าสี่เจ็ดมห้าสี่เจ็ดมันมีกับเล็กเลขท้ายอ๋อลังมันรตะรีเลขท้ายสามตัวรางวันละสี่พันใช่ไหมครับปูสี่พันถูก,กี่ใบครับปู่หยิบมาสามใบถูกใบเดียวมองใบหนึ่งก็ได้สี่พันบาทก็สี่พันปูบอกว่ามือมือมือข้างข้างขวาเนี่ยจะได้ยิบเงินไวไวนี่แหละแต่ว่าไม่รู้เลขอะไรเมืม่อเงินจะมาทางไหนไม่รู้ต่เห็นเห็นว่าได้หยิบเงินครับ ไปยืมพลตัตเตอรี่ก็ได้สนใจก็ดีใจครับคือ <ม achieve. S 2> ว่าผูก็ดูดวงเม่นเหมือนกันเนาะนะครับหรือว่าเอฟซีท่านไหนนี่อยากจะดูดวงแบบลายมือกับปู่เนี่ยก็เ,ยเอฟซีท่านมันจะลงเวทเทอรปู่ให้นะปู่เนาะครับก<อ>็คือวิธีในการดูของปู่เนี่ยก็คือว่าต้องดูลายมือใช่ไหมครับใช่ดูลายมืออย่างก็ดูไปหูดูตาดูจมูกของดูจากงูเฮงในหน้าใช่ง,งูเฮงใบหน้าครับปู่ใครชอบโกหกก,ก็รู้อยู นน,น้านี่ดูออกเลยใช่ไหมครับโอใครชอบปิดความลับไม่ไม่ยอมบอกความลับนำขุนปไปในน้ำใสไปนอกก็ก็มีแบบประเภทนี่อืมครับคือ,คอก็ถามเรื่องจริงรก็บอกตามจริงว่าทําไมชอบปิดความลับความอะไรทําไมไม่บอกไม่ไม่บอกท<อ>ําไมปู่ทางมันผ่มองเห็นว่าเองชอบปิด โอ้ครับเขาก็ยอมเรากรใช่ตามันจะล็อกเล็กล็อกเล็กใช่ไหมครับไม่ไม่ไม่เกี่ยวเกี่ยวกับเกี่ยวกับจะมูโอ้แล้วแล้วแล้วแอดมินเป็นยังไงครับแอดมินเป็นตัวยังไงดังปึงแอดมินดังปึงชอบเปิดเผยเปิดเผยจะมูปิดๆหน่อยนั่นแหละเรื่องเรื่องภายในไม่บอกใครเลยโอ้ไม่บอกชาวบ้านเลยลูกเขาคิดว่าบอกทำไมไม่มีประโยชน์ครับโอ้เขาเลยเก็บกดเอาไว้โอ้ นี่เคล็ดลับเป็นมีแค่นี้แต่ว่าดูสันจมูกดูจมูกค่ะแล้วก็ดูรูว่าจะมีอำนาจไม่มีจะอยู่ในจมูกครับครับปู่อันนี้เป็นที่เป็นวิธีการดูดวงของปู่<า>ไม่เหมือนใครแล้วก็ไม่มีใครเหมือนอะดูไปหูนี่ก็บ,บ่งบอกด้วยแต่ตะกูลโอ้ตะกูลปู่ยายตายายของเราครับคนมีเป็นยังไงยังไงคิ้วนี่บอกว่าปรยู่ยืนไม่ดีเลย้อผมยืนไหมครับปู่ จะเอากี่ปีปูถามเลยก็ได้ยังยังอยู่ให้นานที่สุดนะครับปูนั่นแหละเอาเอาแน่ๆเท่าไหร่เอาทักเจ็ดสิบแปดสิบก็พอแล้วครับก็น่าจะเยอะเลยเจ็ดสิบโอเคนั่นใช่ไหมครับปูฟันให้เจ็ดเก้าอเจ็ดสิบเก้าืมไม่ในนี้ไม่ได้บอกหงหมายนับท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าไปเบิ่งดองอยู่อุดรบ้างอายุสามสิบปีสิไปแล้วคนกับถ่วงอนนั่ก็สิไปแต่ว่าแค้เนาะ เจ็ดสิบเก้าเนาะอันนี้ของแอดมินเองนะครับท่านผู้ชมเนาะใครอยากจะดูรวงกระปูนะครับเดี๋ยวแอ็ดมินลงมือตัวอ๋อใบหูมันประกอบไงไม่ใช่อย่างเดียวครับใบหูก็ต่าแล้วก็มีเนื้อตรงนี้เรียกเนื้อครบปูตรงใส่กระดกหูกะดกทองครับมีเนื้อเยอะๆแล้วมันแล้วมันจะเป็นไงครับปูมันจะดีมันจะประกอบอายุเราโอ้ประกอบอายุเราไม่ใช่ดูคิ้วอย่างเดียวครบปูจมูกกระบอกกระกนิมหนาระหว่างคิ้วกระบอกซึ่งว่า มีอำนาจไหมมีบารมีมีกลุ่มเชิงลูกน้องได้เยอะไหมถ้ามีธุรกิจใหญ่ๆครับผมจะบวมๆนะี่อำนาจบารมีนี่ครับลูกน้องไปร้อยกว่ากุ้งได้ขาดปูเนี่ยมันเรามันถูอว่าบารมีคขาดอูจะได้เป็นใหญ่เป็นโตไหมขาดปูนะครับเดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยนะปูเนาะเอาความฝันของปูปูฝันตอนไหนครับปูตอนนี่ควรจะข้ามวันแล้วนะ หลังจากที่เราออกแล้วหมายถึงดอนฝันนี่มันมันหมายถึงนี่หนึ่งปีสองแล้วไม่ใช่อ๋อระวังอ๋าางอ,อครับความหมายเป็นงั้นครับปกติเขาก็จะฝันกันประมาณน,นี้แหละครับแต่รอบก่อนนี่ปู่ฝันตอนสามตรงครึ่ง <c oughs> สามตรงครึ่งแ <c oughs> ปลกอยู่ยังจะได้อยู่จะใหม่ยังไม่งอนอีกคตัวไหนนะครับปู่แปดศูนย์สามใช่ไหมครับห้าศูนย์แปดห้าศูอ๋อห้าศูนย์แปดของงวดก่อน ต่ว่างวดนี้เ<ง>ลาของงวดนี้ดีกว่านะปู่เนาะเอาอันนี้แล้งวงาวดต่อไปวดใหม่เอาของใหม่ของเก่าจะทิ้งหรือจะแลาจะคืนมาก็ไม่รู้รแต่ส่วนยหย่จะ้อาใหม่เรื่อยละครับนใหมก็จะเอา้ใหม่เรื่อยนะ,นะปู่ใช่ครับปู่ฝันในลักษณะยังไงค,ค,ครับในความฝันปูก็จะไปไหนก็ไม่รู้จาไม่ได้แต่ว่าเห็นกล้วยก็แช่น้ําไว้ก็จําได้ว่ากล้วยหอมทองกล้วยหอมทองแช่น้ําไว้เป็นเครือเลยจําได้อครับ สังเกตถ้าปู่ฝันเป็นปริศนาในปู่จะฝันแม่นนะครับผมก็ก็เตี้ยวครับกล้วยองค์เม็ดตีเป็นอื่นเนาะครับกล้วยก้าอยู่แล้วนะปู่เนาะครับน้ําก็หนึ่งอยู่แล้วนะครับผมแล้วกล้วยเครือหนึ่งกล้วยเครือหนึ่งอยู่ในน้ําน้ําก็หนึ่งโอ้กล้วยก้าก็ปู่ตีสองอย่างครับผมตีเก้าหกหนึ่งเก้าหกหนึ่งเพราะว่าหกนี่มันจะมาแทนเพราะ กล้วยหอมตีกับกล้วยหอมกล้วยหอมก็เรียกกล้วยหอมครับหอมก็จะเป็นหกหรือเปล่าอพอตีให้ตีกันเอาไว้เนาะสองตัวเนี่ยจะชิงกันมาอยู่เลยแต่ว่าในความฝันนี่กล้วยเป็นสีทองเลยใช่ไหมครับใม่ๆเขาเรียกชื่อกล้วยหอมทองอ๋อกล้วยหอมทองแต่ว่าไม่ได้เป็นสีทองไม่เขียวเขียวอยู่อเขียวอยู่ผมคิดว่ากล้วยเป็นสีทองตามหลักเขาจะบ่มก็ต้องเอามาใส่โอ่งใส่ ใบตองคุมใช่ไหมครับอันนี้ไปแช่น้ําก็ไม่รู้จะถามใครก็ไปเห็นงนั้นครับอเห็นเจ้าของก็จะถามดู<ช>มเคล็ดลับอะไรถึงมาแช่น้ำาัรือว่าเรือว่าแช่ห้ยางกล้วยออกหรือไงคิดว่าม,มันไม่มีนะปู่ <c oughs> ใครเอากล้วยไปแช่ใครเอากล้วยไปแช่นะเลือดเชื้อเอาฟันแบบนี้ก็มีฟันทีเดียวนั่นแหละอืครับหรือว่าท่านผู้ชมแล้วก็เอฟซีทางช่องนี้ ตีเป็นตัวไหนสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะมันแล้วแต่คนตีครับเหมือนตอนนั้นเนาะมีคนตีสี่สีนะปู่ที่ปู่ฝันว่าอันนี้นครับผมมันรางรถไฟรถไฟคู่แต่ปูป่ไปตีสองสองกับหนึ่งหนึ่งมันออกสี่สีเนาะวันนั้นรับเรารู้อยู่ว่ามันจะเบิ้ลนะครับแต่ว่าขนาดบ้าบาตีไป,ไปก,ก,ก็ยังได้เงินได้เงินวันนั้นยังได้เงินได้เงินครับ, <laughs> รรบแต่อันนี้ปู่ตีเป็นเก้าหกเก้าหกหนึ่ง เพราะว่าอยู่ในน้ําต้องมีหนึ่งแน่นอนค่ะแต่สารจรนี้ไม่น,าน่าจะหนีเก้านะงวดนี้เนาะมันไม่มีเก้ามา<ะ>สองงวดแล้วนะครับอรอสองหรือสามสองงวดสองงวดแล้วนะครับสองงวดแล้วแต่ว่าสูตรคำนวณของปู่ทําไปแล้วใช่ไหมครับปู่งวดนี้ทำแล้วปู่ทามาแล้วสูตรคำนวณเนาะเดี๋ยวก็งวดนี้ก็ต่องวดให้ทั้งสูตรคำนวณแล้วก็เรียกความฝันปู่เลยใช่ไหมครับได้เลยครับเดี๋ยวก็ความฝันปู่เนี่ยปู่ตีเป็นเก้าหกหนึ่ง แต่แล้วแต่ดุลพินิจของท่านผู้ชมเลยจะตีเป็นตัวอื่นยงนี้ก็สุดแล้วแต่เอฟซีแต่และท่านนะปู่เนาะนะนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะเอาตามปู่เป็นหลักนี่แหละครับเพราะว่าฝันปู่ปู่เป็นคนตีอาจจะแม่นกว่าใช่ไหมครับไม่เชื่อปู่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเพราะว่ามันกันเอาไว้ด้วยครับครับอะไรก็ไม่มีแน่นอนครับ,ป,บ,บปู่บางครั้งบางครั้งก็เป๊ะบางครั้งก็ไม่เป๊ะครับบกเป๊ะเป็นสิ่ง<ๆ>ที่ กี่ลังไม่ยย่งยืนครับทั้งๆที่เราว่าแน่ๆก็ีม่แน่ก็ต้องระวังไวอครับเพราะว่าอยาอยจะทุกข์มากโอเคออกปากออกคอเป็นแนวทางนะปู๋เนาะทุกอย่างก็ไม่อยา่างทุ่มเทมาก,กว่าเวลาอกหักแล้วมันจะไม่สมหวังครับพอพอได้รุ่นครับ,<อ>รบลูกปิงปองกลมๆนะปู๋เนาะ วันนี้เอาเอาเป็นสูตรบนหรือว่าล่างก่อนครับปู่ถ้าสามตัวคงจะเป็นบนเน<อ>าะจะตัดตัดออกเป็นสองตัวคงคงเชื่อได้อ๋ออันนี้ปู่ทาเป็นสูตรหลักร้อยสามตัวใช่ไหมครับเลขสูตรเลขฝันอ๋อเลขฝันของสำหรับเลขสูตรแล้วครับปู่สูตรนี้ปล่อยปล่อยเป็นเลขส,สามตัวหรือว่าเลขสองตัวครงตัวสองตัวเหมือนเดิมใช่ไหมครับปู่แสดงว่าเลขสูตรของปู่นี่มันเดินดีมาสองงวด แต่ว่ามันมันหลุดงวดที่สามแล้วปุ๋เนาะธรรมดา,นาเนาเแียวทางมีเข้ามีหลุดนะครับโอเคโอเคให้เก้าหกหนึ่งก็ตัดเอาด้วยครับก,ก็ติดหนึ่งเลยนะวันนี้อยากจะให้คูณด้วยวกับการพ่านคูณยังไงโอ้ขับบนล่างรับครับผม บนล่างไว้ด้วย <ừ. S 1> แต่ที่จะปล่อยนี่ก็คือว่าปล่อยบนหรือว่าล่างก่อนครับปูรอบนี้อยากทั้งบนทั้งล่างแต่ให้แค่บนให้เม็ดเดียวล่างให้สองเม็ดโอ้ครับผมเข็ดแขนใช่ไหมปูวันนี้ <c oughs> ครับวับนนี้เนาะชุดปู่ชื่อเสียงเข็นแขนเลยงวดนี้ราบท่านผู้ชมบนมีตัวไหนบ้างครับปูบนเนี่ยสามสามสี่สามสี่ ปูมีเลขวิ่งเลขเด่นไหมครับปู่ไม่มีโอไม่มีรักชอบพ่อๆกันครับบนสามสี่รับพี่เสียดายน้องออสองสามสี่ครับมาดีแันสามสี่แล้วล่างนะครับปู่ล่างก็สี่ห้าห้าสอง้วสห้าแล้วก็ห้าห้าเห็นเนบนล่างแยกไว้ด้วยแต่ว่าให้การไว้ทั้งบนทั้งล่างเนะปู่เนาะ ให้กลับเลยมันมีตัวหนึ่งไม่ต้องกลับไปตัวหนึ่งต้องกลับครับบุญสามสี่เหรอคะครับปู่ปล่อยได้เลขพี่เลขน้องน้องงวดนี้สี่ห้ากับห้าห้าแต่ว่างวดนี้สัญจรนะครับปู่ก็แล้วแต่สัญจรเชียงใหม่สัญจรยังไงก็อยู่ในเมืองไทยก็ครับปู่ลูกบอลก็เอาไปจากกรุงเทพก็เครื่องเตี๊ยที่ก็ไม่เท่าไรแล้วครับ แต่รู้สึกวันนี้เลขจอ,อกเหมือนที่ปู่ปล่อยนะครับยกตัวอย่างเลขพี่เลขน้องนะปู่เนาะครับผมว่ามาในเลขพี่<ก>น้อง,องว่ดที่เรวยังหนึ่งสองสองหนึ่งเนาะคืยังมาครับแล้ววดนี้สัญจรมันจะต้องออกเลขที่ค่อนข้างที่จะลงทุนยากนิดนึงนะครับไม่ต้องคิดเลยมายัางไงเป็นของเราถ้ามันจะมาครับก็คือวันนี้ปู่ก็พยายามให้แนวทางมันน้อยที่สุดนะครับ ปูเด่นตัวไหนมากกว่ากันครับเป็นบนตัวบนเนบนสามสี่นบนสามสี่นะครับเดี๋ยวอันขีดเส้นตาไว้ให้กับท่านผู้ชมเลยเนาะก่อนตัวเดียวครับเ,เดี๋ยวเดี๋ยวเลขความฝันของปูนี้จะเป็นเก้าเก้าหนึ่งแล้ว่าหกหกหนึ่งอย่างนี้ได้ไหมครับปูก็อ,อาจจะเป็นไปได้เนาะก็ตามฝันก็ตีอย่างนั้นครับไม่ได้ตีเป็นอื่นครับ ้วยวีหนึ man, ่งก็มินหนึ่งกล้วยก็เก้าเก้าหนึ่งหนึ่งเก้าแล้วก็กล้วยหอมก็เป็นหกคิดว่าหกกับเก้ามันก็มาแทนกันได้มันมันเคยชินกันมาครับแล้วก็ถ้าตัดก็มินหนึ่งหกหนึ่งเก้าครับเหล็กมันิดปู่แค่วันนี้มันมีเปอร์เซ็นต์จะมาหาอมีไหมครับปู่อันนี้ไม่ฟันถุงไม่แน่นอ่ะสองสองหนึ่งอาจจะมาเก้าหกหนึ่งแล้วก็หกหกหนึ่งก็ได้นะปู่เนาะ เพราะว่าเคยเห็นแต่มันออกหลายๆัก็ดูในสูตรก็ก็ไม่กล้าเที่ยงสูตรสูตรได้ยังไงโอ้ครับถ้าได้หลักถ้าได้หลักสี่ปูวูเพิ่มเป็นห้าบวกหนึ่งเมื่อเมื่อก่อนได้สองก็บวกเป็นสามได้หนึ่งยครับก็ได้มันออกสามสองอ่ะนะที่ว่าไม่กลับอ่ะนะครับก็สูเดียวกันนี่แหละอครับมันก็เข้ามั้งเที่ยงหมดจนโู่นุนแคนิ้วยังไม่มาอครัะ คือเลขสูตรสองตัวนี้ใช่ไหมครับปู่สูตรสองตัวแล้วแต่ว่าเด่นที่ที่ทาเลขเด่นได้ก็สี่อ๋อเด่นสี่ใช่ไหมครับปู่วันนี้เด่นสี่ครับแล้วเก้าหกหนึ่งนี้มีในเลขสูตรหลักร้อยของปู่ไหมครับในในในใบหลักร้อยของปู่เนี่ยนะครับมีอยู่หรือเปล่าผมเห็นแวบๆอยู่วันนั้นสูตรหลักร้อยของปู่ ในสูตรหลักร้อยของปูนะ่ะเข้าสามตัวทุกงวดเลยถ้าจับจับให้เป็นนะมีทุกหมดเลยนะครับศูนย์สี่สี่แล้วก็ก่อนนั้นนั้นก็มีหกเก้าสองมีหมดหกหกศูนย์ก็มีหกหกห้าก็ยังมีนะท่านผู้ชมมีแต่หกหนึ่งเก้ามีแต่หกหนึ่งเก้าหกหนึ่งเก้าเหมือนกัน ก็นั่นแหละเป็นต้อผกต้ายังคู่กันมาคู่กันมาครับสูตรหลักร้อยปู่ยังมีนะครับผมหกหกเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งหกในเลขตรงกับสูตรคำนวณของปู่เลยเลขความฝันนะครับนี่แหละส่วนใหญ่เลขมันจะอบไปนี่แหละออกพิสดานี้แหละหกหนึ่งเก้าก็สวยนะคะครับอยสวยตัวอยู่เพราะว่าวันนี้นี่เห็นหลายๆอย่างเพราะว่าเลขสี่ห้านี่มันเป็นเลขของ ของคนที่มีอํานาจคนเก่าเนาะที่เขาเคยพูดเอาไว้แล้วงวดนี้นี่เขาได้กลับมาเป็นนายกอีกแล้วไม่แน่อาจจะกลับมาออกก็ได้นะครับปู่สี่ห้าห้าห้าอย่างนี้เนาะนะครับตรงกระส,สูงของปู่ด้วยนะครับแล้วผีผีที่มาบอกปูน่นะเนเอยยังยังมาต่อยู่ไหครับ ที่ว่าปู่ฝันเกี่ยวกับเลขตัวนี้นี่ก็ฝันคือคือฝันแค่นี้ใช่ไหมครับแค่นึ่ฝันเดียวฝันแค่นี้ครับฝันจําได้ครับฝันจำได้ฝันเห็นกล้วยกล้วยสักเาวาอยู่แยวนะคะเนากเกาวค่ะครับกล้วยเราก็จําได้ว่ากล้วยอะไรอะไรเราเราไปดูดูมันมันมันอยู่ในน้ำแต่น้ำมันใสมองเห็นชัดมันเป็นกล้วยของทองครับหลังจากที่ปู่ฝันปุ๊บก็จะรุ้ตื่นเลยใช่ไหมครับปู่ใช่ คครรัับบยังไงเดี๋ยวโค้งสุดท้ายนี้ถ้าปู่ฝันดียังไงเดี๋ยวแอดมินจะมาตามปู่โค้งสุดท้ายอีกนะครับผมได้เดี๋ยวฝันดีจะบอกเพื่อเพื่อฝันดีคืองวดสองหกสองเก่าน่ะเนาะค่ะเนาะเม็ดเดียวเลยค่ะเม็ดเดียวนะครับเมื่อที่เพนนั่นไม่ใช่พี่บอกเป็นคนเป็นเด็กเป็นเด็กเป็นลูกเป็นหลานจําได้ก็นอนกลางวันนีมาบอกจํจได้ แต่ว่าบางทีนั้นผูฝันบางทีฝันว่าเป็นตัวบางทีก็อาจจะไม่ถูกนะผูเนาะมันหมดี่แล้วครับวันนี้ก็ไม่แน่ฝันเป็นสนสันี้อาจจะแม่นก็ได้นะครับผมดูว่าท่านผู้ชมในตีเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เนาะนะครับผมวันนี้ก็ขอขอบคุณปู่มากๆนะครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับผมให้มีโชคมีชัยไปก็บุญรักษาเทวดาคุ้มครองให้ถึงฝั่งทุกประกาสาธุค่ะ ค่ะท่านผู้ชมค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของปู่ฤาษีเดินดงนะคะท่านผู้ชมความฝัน961สูตรบน34ล่าง45แล้วก็55นะคะทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะก็ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาบกันทุกๆท,ท่านนะคะ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังจนจบคลิปนะคะวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ